อยู่ไหนวะ
เฮ้ยคุณประวิงไหมเนี่ย
หนึ่ง
ผมไม่ให้นะผมไม่ให้นะผมไม่หยุดเวลาให้นะ
สอง สาม
คุณวันนี้คนเดียวอ่ะ
เชี่ยวชาญการดูโมเสส
ใช่ตอนแรกผมก็คิดว่ารูปนี้
อะไรนะคุณเชี่ยวชาญอะไรนะ
เชี่ยว
ผมบอกแล้วผมเชี่ยวชาญการดูโมเสส
คนยังไงครับผม
อ๋อผมทำงานกราฟิกครับ
อ๋อ
อ๋อ ใครอยากได้งานกราฟิก
เอ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่รับแล้วงานทำไม่ทัน
สไตล์ญี่ปุ่น
สไตล์ญี่ปุ่น
ไม่ใช่
หมายถึงงานกราฟิกเพื่อน
อ๋อ ใช่ใช่
อ๋อโอเค
โอ้โหนั่นแท็กเหนื่อยนะบอกไว้ก่อน
และนี่คือ STAYgo Boardgame
บอลเก ม
นะครับสำหรับเกมที่
อะไรวะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีอะไรไม่มีอะไร
กูจะตั้งกฎแล้วนะอะไรที่ไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์เนี่ยมึงห้ามพูด
เดี๋ยวไปตัดใช้
ตัดออก
โอเค
สำหรับเกมที่เราจะเล่นวันนี้นะครับชื่อเกมว่า Art Frenzy ศิลปะสุดป่วน ซึ่งเกมนี้ครับเป็นเกมที่นะครับทางร้าน Ball and Boo และร้าน Board Game Academy เนี่ยทำการแปลลิขสิทธิ์นะครับผมแล้วก็จัดจำหน่ายในไทยนะครับกล่องเล็กๆแบบนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการ์ดรูปภาพศิลปะทั้งหมด40รูปแต่ว่ามันจะไม่มีแค่นั้นเพราะว่าเกมนี้เราเล่นกับแอปพลิเคชันด้วยเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันนะครับ สำหรับเกมนี้ก็คือเราเนี่ยจะเป็นเหมือนแฟนพันธุ์แท้ด้านงานศิลปะเลยนะครับซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะมีแค่4คนก็ประกอบไปด้วยนนท์มายหยกแล้วก็น้องฟ้าผู้เล่นทั้ง4คนนี้มีหน้าที่คือตอบให้ถูกว่าโจทย์ที่ขึ้นในแอปพลิเคชันเนี่ยคือมันหมายถึงรูปภาพรูปไหนซึ่งวิธีการใบ้เนี่ยมันจะมีหลากหลายมากๆรอบปกติเนี่ยมันจะมีแบบว่าทั่วๆไปแต่ว่าเรา STAYgo แล้วเราเล่นแบบ advance ที่สุดยากแค่ไหนเราเอาให้สุด
ถามใครยัง
กูต้องการคำนี้แหละ วิธีการใบ้ของเกมนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด9วิธีหลักๆ1ก็คือมันจะมาเป็นแบบชิ้นส่วนรูปเล็กๆก็คือแบบว่ามันอาจจะแบบรูปนี้ crop มานิดนึงแล้วก็หาว่ารูปมันเนี้ยคือรูปไหน2มันจะ crop มานั่นแหละแต่มันจะแตกเป็นโมเสสมา
โอ้โหขอบไม่พอ
คือมันจะ
บอกแล้วให้เพิ่ม DPI บ้าง
มันจะนั่นแหละมันจะมาเป็นแบบนั้นคือมันจะเป็นภาพแตกๆมาแต่ว่าให้ดูไวป์สีจะง่าย
ครับผมไม่ง่ายหรอกไอ้เหี้ยดูแต่ละอัน
3 ก็คือ มันจะมาแบบเลือนลางก็คือเหมือนว่ามันจะจากขาวโพลนแล้วก็มันจะค่อยๆชัดขึ้นออกมาเห็นภาพทีนี้มันจะชิงกันแย่งกันตบใครตบได้ก่อนก็จะได้ตอบ4ก็คือมันจะมีออกมาเป็นแบบเหมือนเป็นแฟลชกระพริบมาหนึ่งทีมันจะมาเป็นวงกลมเล็กๆแล้วกระพริบมาไวๆคือมันจะเห็นภาพแค่แบบแวบเดียวเหมือนแสงแฟลชแล้ว
เบลอ เล่น
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็น
เอ้ยไม่เป็นไรเว้ยกูบอกว่าอ๋อเดี๋ยวก็ลองเล่นดู
มันไม่ได้กระพริบทีเดียวมันกระพริบหลายที
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีความถี่ในการกระพริบอยู่
แม่งเอาให้ยากเลยกูตาก็ไม่ค่อยดี
เชื่อกูมึงทำได้ห้าก็คือจะมีเป็นคำศัพท์ก็คือจะมี bullet คำเช่นแบบว่าพวกคำแนวแบบว่าแบบเฮ้ยปีอะไรใครเป็นคนวาดหรือแบบคำใบ้เกี่ยวกับรูปภาพอะไรเงี้ยแบบ
เขาเรียนมาเขาเรียนมา
อ๋อโอเค
มึงอย่าไปพูดดิ
แล้วก็อันต่อมาก็คือจะมีเสียงบรรยายภาพเช่นแบบว่าแบบมีภาพนี้เป็นยังไงเกี่ยวกับอะไร
อ๋อ
ใครเป็นคนพากย์
อ๋อนึกว่าเสียง ambient ในรูป
อะไรเงี้ย เป็นเสียงไทย
ไปอัดที่ไหน
ไหน
ไปเอามาจากไหน
ฟังหน่อยสิเสียงว่า
เป็นเสียงคลื่นทะเลอย่างเงี้ย
feel นั้น feel นั้น feel นั้นแล้วก็มันจะมีอีกอันนึงก็คือมันจะมีอีกอันนึงอันนี้ยากหน่อยเรียกยากวะคือมันจะเป็นรูปแบบมันจะเขย่าเขย่ามาไวๆคือรูปมันจะ shake
โอ้โห
แล้วกูต้องขยับถามเพื่อบอกไอ้สัตว์
ไหนลองดิ
โอ้ย
แล้วก็จะเป็นระเบิดเวลาคือมันจะจับเวลาแต่ว่าภาพแบบมันจะเหมือนแบบยิ่งตอบได้เร็วอ่ะก็ยิ่งดีเพราะมันจะได้คะแนนเยอะขึ้นเป็นโบนัสถ้ามันหมดเวลาหรือแบบมันนานเกินเงี้ยมันยังพอแบบกด
อืม
skip ได้แต่ถ้าเจอระเบิดเวลาเมื่อไหร่ก็คือมันจะ fix เลยว่าโอเคคุณมีเวลาแค่นี้ทุกอย่างที่พูดไปเนี้ยมันจะสุ่มออกมามันจะ generate ออกมาให้
อืม
ใครที่มั่นใจรูปไหนก่อนก็ทำยังไงก็ได้จะแบบจะตบกระดิ่งก็ได้ให้รู้ว่าฉันตอบฉันขอตอบอะไรอย่างนี้เพราะเดี๋ยวกูต้องเป็นคนไปกดในแอปให้ว่าแบบคนนี้เป็นคนตอบเพราะว่าเกมเนี้ยมันตอบได้แค่คนเดียว
อืม
ถ้าตอบถูกได้แต้มตอบผิดเสียแต้มสุดท้ายแล้วคือเล่นจนครบมันจะมีระบบการเล่นเนี่ยมันมีให้ทั้งหมด3อย่างก็คือมีแบบเต็มเกมกลางเกมแล้วก็เกมแบบสั้น
มีประมาณกี่ข้อครับ
ถ้าเราเล่นแบบสั้นจะมี20ข้อ
สั้นเลยฮะ สั้นเลยป่ะยาวนี่ไม่กินชั่วโมงเลยนะ
เฮ้ย เข้าเกมมาแล้วก็กดสตาร์ทแล้วก็เลือกจำนวนคนเล่นนี้เรามีกัน4คนแล้วก็เลือก4คนถ้าเกมทั่วไปมันจะมีทั้งหมด3หลัก3โหมดหลักๆก็จะเป็นแบบโหมดธรรมดาคือแบบแข่งกันธรรมดามีแบบเอาตัวรอดก็
จริงจังจริงจัง หก
อะไรทำอะไรไม่
คือ มันจะค่อยๆคัดคนออก
มันบอกให้ทำท่า
อันนี้คือโหมดเอาตัวรอดก็คือเหมือนแบบว่าสมมติเล่นกัน4คนเงี้ยคนที่ได้คะแนนน้อยสุดจะออกแล้วก็มันจะ run ไปเรื่อยจนกว่าจะเหลือคนเดียวที่รอดแต่ว่าอันนี้ยากไปแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือสู้สุดใจคือมันจะมีการ์ดหน้าตัวเองแล้วก็การ์ดกองกลางซึ่งเอาเป็นว่าถ้าใครอยากลองเล่นดูก็ไป
อืม
set up ตามเกมได้นะครับในเกมมันเป็นภาษาไทยแล้วเซตได้แต่วันนี้เราจะเล่นแบบธรรมดากันก็คือแบบ basic เลยก็คือแข่งกันถามตอบตอบเร็วได้แต้มตอบผิดเสียแต้มแค่นั้นใครได้คะแนนเยอะสุดก็ชนะก็ setting ของเกมก็คือเราจะมีเล่นแบบเต็มเกมเล่นแบบกลางๆแล้วก็เล่นแบบสั้น
อืม
ถ้าเต็มเกมก็คือเล่นน่าจะประมาณไม่จำไม่ได้ว่า80หรือ100แต่ว่าสั้น
โห
กลางๆน่าจะประมาณ6แต่ว่าแถวๆนี้แหละ
ตบกันเมื่อยมือ
แต่เอาเป็นว่า เพื่อความกระชับของคลิปเราจะเล่นแบบสั้น20ข้อพอครบ10ข้อปุ๊บมันจะมีเบรกครึ่งเวลาให้อันที่บอกไปก็คือมีวิธีเลือกโหมดมีโหมดธรรมดาคือแบบเห็นภาพแบบเป็นชิ้นส่วนภาพเล็กๆ
อ่า โหมด
ว่า
โหมด
พวกเราน่าเชี่ยวชาญโมเสกกันอยู่
จริง
คือดูโมเสสบ่อย
เฮ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะ
เออก็ชัดอยู่อ่ะ
มันอยู่จากไหนอะพี่ดูจากไหนอะ
อ๋อ
พอเหมย
เหมยไหนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นแบบเรือนรางก็คือมันจะขาวๆอยู่เนี่ยกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้ว
อ๋อ
ไหน
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
อะไรขาวอ่ะ
คือมันจะรูปมันจะขาวโพลนแล้วมันจะค่อยๆมีภาพมันจะค่อยๆชัดขึ้น
อ่า
อ๋อแต่เท่าที่เห็นก็ไม่ค่อยขาวหรอก
เฮ้ย
หมายถึงเกมเนี้ยเหรอต่อมาเป็นวูบวาบก็คือเหมือนที่บอกคือมันจะเป็นแสงแฟลชแล้วก็แบบเสียงคือจะมี
อืม
voice over ขึ้นมาแบบคำศัพท์ก็คือจะเป็น bullet คำ
เสียงนี่เป็นภาษาไทยปะ
ถูกต้องครับผม
เฮ้ยถามดีจังเลยครับผม
เฮ้ยโหแปลมาแล้ว
ตบมือให้ตัวเอง
ซึ่งเราจะเล่นแบบซูม
อยู่แล้วเราอ่ะ
จากที่กูทดลองมา
เออ
ไม่ได้ยากขนาดนั้น
เอาง่าย
เอา
อ้าวเหี้ย คืออะไรวะกูคาดหวังก็แบบก็ไม่ได้
เดี๋ยวจะ
โอ้
ยากเลย
ไม่มีใครตอบกันเดี๋ยวมันจะบอกไอ้เหี้ยไหนวะ
ก็ไม่ได้ยาก
ใช่
ขนาดเมื่อกี้ง่ายกูยังนั่งอยู่กับไอ้มาอยู่เงี้ยไอ้เหี้ยไหนวะ
กู ยังแบบไหนวะ เอ้ยแต่ภาพแรกกูไปไง
เออ
ก็จากที่ทดลองมาเชื่อกูเอาง่ายดีกว่าเพื่อคอนเทนต์แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่เล่นแล้วเนี่ยอยากให้มันเกมมันยากขึ้นก็จะปรับให้มันยากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับจริงๆมันจะมีระบบแบบตอบยิ่งตอบเร็วยิ่งได้คะแนนเยอะด้วยอันนี้เอาไหมคือมัน
ตลาดอ่ะ นั่งก่อนดีกว่า มีบริการยืดขาป่ะ ยืดเส้น
ไม่เอา
มีระบบจับเวลาคือยิ่งตอบได้เร็วยิ่งได้คะแนนเพิ่มขึ้น
ไม่เอา
แมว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 
โอเคครับเราจะเล่นแบบไปเรื่อยๆ
เรามันตึงอยู่แล้ว
เราเป็นมือสมัครเล่น
เอาตอบได้ก็พอแล้วเชี่ย
เอาตอบได้พอ
ตอบได้หรือเปล่า
มีกติกาพิเศษก็คือสมมุติว่ามันมีที่บอกว่าตอบผิดตอนแรกนนท์เคยถามไว้ว่าถ้าตอบผิดทำไงถ้า
ที่ผิด
อืม
ตอบผิดถ้าคว่ำการ์ดเงี้ยคว่ำไว้ได้เลยแต่ถ้ารูปมันวนมาแล้วเป็นรูปนี้แล้วกลับมาพลิกอันนี้อาจจะได้คะแนนเพิ่ม
อืม ได้คาแตนอ่ะ
ได้คะแนนเพิ่มแต่ว่า
คะแนน
มันอยู่ใกล้กันไอ้เหี้ย
อ๋อ ต่อเต่ากับน้อง
มันยากไปเพราะฉะนั้นเราจะเล่นแบบธรรมดา
เออ
เริ่มเกมมาเนี่ยมันจะมีหน้า
กูต้องตั้งใจยัง
setting แต่ว่านี่คือเซตไปแล้วก็คือเขาจะบอกว่าเนี่ยให้เรากางการ์ดทั้งหมดเนี่ยให้ทุกคนแบบจับต้องได้ให้เข้าถึงนะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ก็คือตัวโทรศัพท์นี้ซึ่งเดี๋ยวกูเป็นคนจัดการให้อันนี้จริงๆแล้วคือมันต้องเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนั้นแต่เพื่อความง่ายใครที่แบบจับการ์ดก่อนเดี๋ยวกูจิ้มให้เลยเพื่อเป็นการหยุดเวลาว่าโอเคคนนี้เป็นคนตอบถ้าผิดพลาดอะไรกูขอโทษ
อืม
มันบอกว่าคว้าการ์ดด้วยอ่ะ
ไว้ตรงนี้ คือมันต้องหยิบการ์ดขึ้นมาแต่ว่าเพื่อความง่ายต่อการถ่ายทำ
มัน อ๋อ
ชี้พอ
อืม
ว่าเราตอบอันนี้แล้วก็มันจะมีให้เช็คในแอปว่ามันถูกหรือมันผิดถ้ามันถูกก็จะบอกว่าถูกถ้ามันผิดก็คือผิดอันนี้มีทุกอย่างแล้วมันจะสุ่มมาเพราะฉะนั้นกูตอบไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม ถูกผิด
ก็ flow มันต่อไป
เออ
พร้อมนะครับกองเชียร์ด้านหลังเชียร์ได้
โมนาลิซา
อันนี้โหลดนี่นะโหลดไอ้เหี้ย
อย่า
กูไม่รู้เลยมั้ง ไอ้เหี้ย
ภาพมันคุ้นๆ
ไอ้เหี้ยมันขึ้นเป็นหลอดอย่างนั้นน่ะ
เออ
มาแล้ว
โอ้โห
ยุคทอง สีขาว สายสะพายสีแดง
ไอ้ที่ใส่ดอกไม้สีแดง
เทคนิคการใช้แสงและเงาที่ต่างสุดขั้ว เฮ้ยแต่สายสะพายสีแดงนี่ฮิตเลย
มึงเลยมึงเลยโยก โยกตบ
อันไหน
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยคุณประวิงไหมเนี่ย
หนึ่ง
ผมไม่ให้นะผมไม่ให้นะผมไม่หยุดเวลาให้นะ
สอง สาม
คนอื่นถ้าได้แย่งเลย
สีขาวคืออะไรวะ
มันมีคือในภาพเนี่ยมันมีสีขาวด้วยแล้วก็มีสายสะพายสีแดงด้วย
เต็มหมดเลยเยอะ
มึงหาเจอยัง
ยัง
เอาอันนี้แล้วกันมั่ว
ไอ้นนท์นะ
เออ
กู-1ก่อนเลย
ผิด อันนี้
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ในสบาย
นี่ไงสายสะพายสีแดง
สีขาวอยู่เลย
นี่ไงสีขาว
เนี่ยชุดขาวชุดขาว
ไอ้นี่ยังขาวกว่าอีก
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
อันนี้ยังแดงกว่าอีก
เออ
คือ bullet ไอ้คำใบ้พวกเนี้ยมันเป็นแค่แบบส่วนหนึ่ง
นี่เห็นขนมแอค
กูว่าคำใบ้ที่สำคัญจริงคือบรรทัดสุดท้ายแต่เราไม่รู้ไง
ทำ ใช่ อ๋อยุค
กูก็ไม่รู้
เออ
ทองอ๋อใช่มัน
เหมือนกัน
บรรทัดทอง
เป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิค
ใช่
บรรทัดทอง
คือไอเนี้ย
กินของกินเหรอ
ไอแต่ละคำอ่ะไอพวกคำที่แบบเป็นคำ bullet แบบเนี้ยมันจะมีประมาณ10คำประมาณนะเท่าที่ทดลองมาแล้วมันจะสุ่มค่อยๆสุ่มขึ้นมา
อืม
คะแนนมันติดลบได้ปะ
อืม
ได้
แล้วอย่างนี้
เอ้ ยเยี่ยม
เราต้องเอาใบที่ผิดออกปะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
วางไว้ได้เลยเพราะว่ามีโอกาสเจอโจทย์ซ้ำ
แล้วมันจะวนกลับมา
ได้ดิวะ
กูเน้นตอบไม่เน้นถูก
จริงๆมันตั้งให้มันเอาออกได้แต่ว่าอยากโชว์ไงเพราะมันมี40ภาพ
อืม ขี้อวด
เออ
นี่คือ
ติดลบแล้ว
ลบแล้ว
เอาอะไรเยอะ
เราแล้ว
มาดูกันว่าเราจะลบเท่าไหร่
แต่มันก็สายสะพายสีแดงเหมือนกันนะ
เราไม่ได้ดูว่าบวกเท่าไหร่แล้วเราดูว่าลบเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็คือใครได้แต้มเยอะสุดชนะนะ
นี่กูได้ติดลบปะเนี่ยเมื่อกี้กูไม่ได้ตอบ
ฮะอะไรนะ
ไม่ ตอบเสมอตัว
ไอ้ไม้ไม่ได้พูดเลยอ้าวเฮ้ยของดีนี่อันนี้
ถ้าไม่ตอบเสมอตัว
แต่ตอบไม่ได้แล้วป่ะในนั้นในหมายถึงแบบในข้อนั้น
เฮ้ยถือว่ากดเปล่า
ในข้อนั้นไม่ได้ ใครอ่ะ
ถือว่ากดแต่ไม่ตอบ
ไอโยกไอโยกไอโยก
เออ
มันประวิงอ่ะ
เออ
-5
ลบห้าลบห้า
ฮะ
เรา
-5
ฮะเฮียแล้วกูมาเล่นทำไม
ในแอป
ข้อมีอยู่ 20
ในเอางี้ในแอปไม่มีรองรับแต่ถ้าสมมติว่ามันคะแนนเท่ากันค่อยมาตัดสินกันอีกทีนึง
อ่า
เออ
เป็นจิตพิสัย
ได้เดี๋ยววะ
เออ
นะอันนี้
เป็น
จิต
หัก
จิตวิสัย
วิสัย
ลบไปก่อนหนึ่งไอ้เหี้ย
คือกูพยายามมองแหละว่าไหนคือสายสะพายกูจะตอบอีนี่แล้วเนี่ย
คะแนนจิตวิสัย
มันไม่สบายตรงไหนวะ
เออเนี่ยมันสะพายโนนมันตอบเกือบถูกแล้ว
เออเนี่ยเห็นป่ะถ้าโจโจ้เนี่ยเท่านั้น
เอางี้ ไปเคลียร์กับคนวาดรูปกูไม่เกี่ยว
มึงเคลียร์ยังไงก่อนเป็นร้อยปี
ไปเคลียร์คนใบ้
ไป
เขาอยู่ให้กูเคลียร์ไหม
ไปข้อต่อไปครับ
ต่อครับผม
เฮ้ยขอคะแนนคืนหน่อยดิ
โอ้โหไอ้สัส
อุ้ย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 
โอ้ย
เอ้ยมึงไปเก่งจังเลย
เฮ้ยไมค์มาเก่งเกิน
มึงจ้องรูปนี้รูปเดียวกูรู้
กูจ้องรูปนี้แหละ
ถูกต้อง
แล้วดูแม่งขยับ ขยับเหมือนเล่นตลก
แล้วมึงเขย่ายัง
โอ้ไม่เอาเหนื่อย โอ้โห
ไม่ใช้เวลาไปแค่ 3.9 วินาที
3 เสี้ยววินาที
จริงๆอาจจะน้อยกว่านี้ด้วยเพราะกูกดเพราะกูมาแมนนวล
อ่ะแล้วไม่ทำอย่างนั้นนะ
เออ
กูขอโทษ
อ๋อ
บางทีพี่ไมค์เขาอาจจะตอบตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นแล้วก็ได้
ข้อต่อไปครับ
ขอขยับเล็กน้อยหน่อยที่ไม่ไหวแล้ว
ทะเลซัดสาดรุนแรงกระทบด้านข้างของเรือของพระเยซูคริสต์และเหล่าสาวกในภาพวาดของเรมบรันต์ในปี
อ้าวไม่ใช่อะดิ
1633นี้ได้แสดงเรื่อง
แต่ว่าไอ้นนท์ตอบแล้วนะ
ไอ้นนท์ตอบแล้ว
ราวในพระคัมภีร์ที่พระเยซูคริสต์ได้
นี่นนท์ตอบ
เอาเฮียมีพระเยซูด้วย
ทำให้ทะเลกาลิลีสงบลงเพื่อช่วยชีวิตของเหล่า
นี่เอาเฮียของพระเยซูกูวะ
มึงไปเลยนนท์มึงติดลบแล้วโอ้ยโทษ
สาวกของพระองค์
เฮ้ย
แสงอ่อนๆรอบศีรษะของพระองค์เปรียบเหมือนพลังที่สงบและมั่นคงท่ามกลางธรรมชาติที่ไม่แน่นอน
เสียงคุ้นๆนะไอ้เนี้ย
เดี๋ยวไป recap กัน
ซึ่งภาพวาดนี้ถูกขโมยไปในปี
อันนี้ป่ะ
1990 และเป็นที่น่าแปลกใจอย่างยิ่ง
เฮ้ยอันนี้อันนี้
เอาเป็นว่า
ที่ยังไม่ถูกค้นพบเนื่องจากเป็นผลงานภาพวาดทิวทัศน์ทาง
แต่ว่าไอ้นนท์มันตอบไปแล้ว
อันนี้แต่กูตอบผิดไอ้
ทะเลเพียงภาพเดียว
เฮ้ยเชี่ยมถูก
เหี้ยทะเลมัน
ใช่มันคือรูปเมื่อ
เนี่ย
รุนแรงก่อนไง
กี้
มันเก่งว่ะ
เสียงคุ้นๆนะเมื่อกี้
ใช่ครับ
ทะเล
ถูกต้องครับเพราะว่าผมเป็นคนพากย์เสียงเกมนี้เองครับ
เอ๊ะแบบไอ้เจนเนอร์มันไปพูดตอนไหนวะ
อ๋อคือเห็นกูออกเฟรมนี้คือกูไปแบบพากย์แล้วออกทีวีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เหมือนแบบมึงมาเผื่อไว้แล้ว
อ๋อคือกูคำนวณไปแล้วไม่คืออันเนี้ยคือกูเป็นคนพากย์เสียงของเกมนี้เวอร์ชันภาษาไทยเองครับ
เผื่อไว้แล้ว
เอาวะ
ขอบคุณครับ
ติดตามช่องจุนเนอร์ได้ตรงนี้
ช่องนี้แหละ
อ๋อ
ช่องนี้แหละไอตัวเสียงพากย์ภาษาไทยเนี้ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดบางจุดถ้าสมมติว่าใครเจอข้อผิดพลาดอะไรก็อาจจะต้อง
ไม่ได้แล้วเฮ้ยกู-2 แล้วไอ้สัตว์
ขอโทษไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
อ๋อคือคนไม่ตอบแม่งก็เสมอตัวนี่หว่าแบบว่าปกติไม่ติดลบเลย
ก็ใช่ไง ก็ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวกูต่อให้หมดเลย
ทะเลมาปั๊บ
ทะเลซัดสัตว์
ไอ้เหี้ย
บ้า
ตอนแรกอ่ะ
มันไม่ซัดตรงไหน อยู่ๆพระเยซูมากูไม่เอาเหี้ย
เออ พอเยซูกูแบบเอ้าไอ้เหี้ยแล้ว
มึงฟังให้ครบก่อน
นี่ทะเลสาสายกูมองกันหมดอ่ะ
กู
ใช่ไหม
ก็จะตอบแล้วที่มึงมาตบแล้วกูตบมือมึงแทนน่ะ
มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกูเล่นเกมนี้ไม่ได้ไปดูคะแนนรวมไหม
นะเราเน้นตอบ เอ้ยทำไมกูไม่ได้-2อ่ะ
เฮ้ยเยอะเชียว
มันนี่ไง-1กับ
กำลัง
ฟาวนะฟาวนะ
-1 มันมีข้ออันนั้นคือคะแนนล่าสุด
อ๋อข้อก่อนโอเค
เออ
กับคะแนนสะสมไป
มามา
ไอ้ไม้มันได้1 คะแนนเลยเหรอ
เออก็ข้อเมื่อกี้ไง
ทำไมมันตอบถูกแล้วไง
เคยตีกอล์ฟป่ะยิ่งน้อยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าใช่
มึงกะโบกี้เหรอ ไปดูข้อต่อไปกันครับ
กะโฮอินวัน
เชี่ยไหนอ่ะ
เชี่ย
เริ่มนี้ครับ
ใครกดไอโยกเหรอ
ไอหยกไอหยกไอหยก
เริ่มนี้ครับ
แล้วมึงเห็นจุดๆมึงรู้เลยเหรอ
เออเห็นจุดแม่งรู้เลยว่ะ
เริ่มนี้ครับ
คนนี้เขาเซียนจริง
ไม่รอบนี้กูอยู่ใกล้แล้วกูไม่ตกแล้ว
อ๋อเขาเรียกว่าเจอ position แล้ว
กูมาแล้ว
โพสิชันที่ดี
แล้วตบแบบไม่มองด้วยดู
เดี๋ยว
ถูกต้องครับ
เพี่ยกูมาทำอะไรตรงนี้วะ
เอ๊
5.8
มึงทำแล้ว
ะมึงกดช้าจนเนอร์
แล้ว
ก็ตอนแรกถามแล้วว่าเอาระบบกดเร็วนับแต้มไหมบอกไม่เอา
ก็ไม่เอาอ่ะดีแล้ว
ไม่เอาดีแล้ว
ดีแล้ว
ไปกันต่อ
มา
ปีก
ปีก สีฟ้า โอ้โหปีคศ
เหี้ยปีก
เทพธิดา
เฮ้ยเฮ้ยจะกึ
เชี่ยปีกสีฟ้าคืออะไรวะ
เฮ้ยไอปีกสีฟ้าอย่ารวมกันนะ
อ๋อไอ้ฉันนึกว่าปีกสีฟ้า
ไม่ใช่
อ่ะ
ใครไอโยกเหรอ
เอาโยกเอาดิอ่ะรออยู่กูรออยู่
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูได้
ไม่ถ้ามึงไม่จิ้มต่อกูเองกดไม่ได้ไม่งั้นมัน
โอ้ยเหี้ยกูมองไม่เห็น
จริงๆข้อแบบเนี้ยกูไม่ควรตอบเว้ย
เฉลย
กูว่าอันนี้
อืม
อ่ะโยกนะ
ตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ย
เชี่ยไม่เอาเรื่องว่ะไหนปีกวะ
แม่งมีอยู่รูปเดียว
ไหนวะปีก
เออมันมีอันเดียวที่
อ๋อเห็นแล้ว
มีเทวดาไงเพราะมัน
เห็นแล้วเห็นแล้วละ
ตอนแรกกูก็จะตอบแบบนี้แหละแต่พอใครไม่รู้บอกว่าปีกสีฟ้าอย่าเอามารวมกันกูเลยไม่เอารวม
เอา
ก็มันปีกสีฟ้า
ก็มันคือคำว่าปีกับสี
อ่ะ
คือ
ฟ้า
กูรู้แค่ว่ามันเป็นเทพอันนี้ไงมาดูวีนัสเกิดไง
เออเฮียมีปีกจริงเลยแล้ว
ใช
ใช่
่
คือกูแค่หาอันไหนที่มันดูเป็น
เทพ
เทพที่สุดอ่ะ
แต่ข้อแบบนี้กูไม่ควรตอบเท่าไหร่อ่ะแม่งไอ้เหี้ยมันไม่ใช่กูอ่ะ
ทำไมอ่ะอ๋อ
โอ้นี่กูตอบไป 33 วิเลยเหรอ
มันไม่ถูกสักอัน
ก็มึงจิ้มแล้วมึงก็ไม่จิ้มสักทีอ่ะกูก็จิ้ม
เออมึงคิดว่าไม่ตอบ
ขอโทษขอโทษ
กูจิ้มไม่ได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นเฉลย
กูขอโทษที่กูเปลี่ยนท่านั่ง
เอาใหม่
อันนี้แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้
ไปง่ายถึงเมื่อไหร่เนี่ย
กูเอาไปแล้ว
ง้างมาจากบ้านเลยเหรอ
ง้างเลยง้างมาจากบางนา
ถูกต้อง
ไอ้นนท์มันเก็บแต้มแล้วอ่ะ
มันจะไม่ใช่ได้ไงกูมองรูปเนี้ยมาทั้งวันน่ะ
มาแล้วอ่ะพี่นนท์ลบหนึ่งแล้วอ่ะ
ล้มหนึ่งแล้วมึง
พี่นนท์ลบหนึ่งแล้ว
ลบหนึ่งแล้วมาเอาคืนแล้ว
มึง under par หนึ่งแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ย2 วิ
เนี่ยเบอร์ดี้เมื่อกี้
หนึ่งในใจคน
อ๋อ ไอ้ใช่ก๊อฟ
หมายมึงเอาอะไรไป
เฮ้ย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 
ใคร ไอ้นนท์เหรอ
มึงตั้งนักบัลเล่ต์มานานมั้ยเนี่ย
จ้องอยู่
เชี่ยไวจังวะ
ผมเอาจริงแล้วเมื่อกี้ต่อให้เดี๋ยวมันไม่สูสี
โอ้คำ กูยังไม่ทันอ่านคำให้เลยอ่ะ
ไม่ต้อง
แม่งไปแล้วอ่ะ
เมื่อกี้อ่านว่าอะไรมันพูดว่าอะไรนะ
นักบัลเล่ต์ก็
อะไรนักบัลเล่อ่ะ
เออกระโปรง
กระโปรง
อ๋อ
สั้น
สั้น
โอเค
มันศูนย์แต้มแล้ววะ
มาเอาคืนพอแล้ว
มาแล้ว
เอ้ย เอาเว้ย
เฮ้ยเออ
เอายัง
เอ้ย
ถูกต้องครับ
ไอ้เหี้ยแต่กูยังที่โหลอยู่อ่ะตอนนี้
พาแวนโก้พาแวนโก้
อ๋อประเด็นอยู่ตรงนี้ตอบได้เยอะนะ แต่
ตอบได้ตั้งสองข้อเลยนะพี่
แม่งเอ้ย
มึงตอบไปสี่แล้วไง
ไปกันต่อ
เฮ้ย
โอ้
เบรกเบรกแขนเลยแขนเลย
ย
โมเสสโมเสสโมเสส
เชี่ยมึงก็โมเกิน
เฮ้ย
ตอบว่า
ภาพนี้หรือเปล่า
เฮ้ยอยากตอบอันนี้อ่ะ
เอ้า
ไม่ใช่
ดีนะที่กูไม่ตอบอ่ะ
แต่ว่า
เสียวเสียวเสียว
เฮ้ย แต่ไวท์ใกล้กันไวท์
เด็กโต
อ๋อเออ
ใกล้กัน
สนุก
ว่า
เด็กโตสนุก
ทำไมกูมองเป็นจมูก
กู มองไม่เห็นเลย
แวนโก้
คือตอนแรกกูว่าลังเลอันนี้ไว้
เฮ้ยกูเลงเหมือนกันนะกูเลงเหมือนกันนะแดงแดง
มองหาสีน้ำเงิน
มาแล้วพี่นนท์
กลับมาครับ
กลับมา
กลับมาเราอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาก็กลับมา
กลับมาสู่จุด
เอ้ยมึงอย่าพูดกันดิ
หน่อย
กูจะไป
ไปไหน
กูรอซาวาดอร์ดาลี่แล้ว
ข้อต่อไป โอ้ยใครก่อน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 
โอ้ ย
แจกก็แจก
ไอโยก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 ก่อน
มือกูคาอยู่นี่แล้วมึงช่วยกดด้วย
ทำไมมันไม่เอารูปนั้นมา
โอ้โหเต็มตาเลยอ่ะเต็มเต็ม
รูปตรงนี้มันง่ายเกิน
ทำไมมึงไม่ไปจับตรงมุมสีฟ้าวะไอ้เหี้ย
ตอนซ้อมยังยากกว่านี้เลย
เออตอนซ้อมแม่งตรง
ตรงนี้
หน้าอกเออ
แต่กูตอบได้เลย
แต่แม่งตอบได้
แต่ที่เหี้ยกว่าคือตบพร้อมกันหมดทุกคนแล้วมือซ้อนกันอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเล่น
มันวางมือไว้ก่อนนะ
ไม่ได้ว่า
โอ้
ก่อนกูอยู่อย่างงี้
พวกมึงตัดสินเองเลยกูไม่ได้มอง
กูก็ไม่ได้มองกู
เอาไป
ไป
ไปหมายถึงข้ามข้อนี้
ไม่นับเหรอ
ได้รับได้
ข้อแจกข้อแจก
ไอโยกแม่งมาแล้วว่ะ
4 ชั่วโมง
เอ้ยกู 4S
S4
อันนี้ระเบิดเวลามันจะนับถอยหลัง
เฮ้ย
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 ถูกปะ
อีกแล้วเหรอ
ถูกก็ดิ
เฮ้
ใช่
ย
คืออะไรที่อยู่ในอาณาเขตเนี้ย
กูได้หมดอ่ะหมดแล้ว
ของมึง ถูกไหม
ถูก
เขาเตรียมความพร้อมไม่แต่ว่าถ้าอยู่บนๆอ่ะมันก็ปล่อยเหมือนกัน
กูปล่อยแล้วกูไม่ถึง
เมื่อไหร่งานใส่แอปแตกกูจะมาเองกูรอแล้ว
มีรูปเดียวป่ะ
อ๋อ มีรูปเดียว
แม่งหลงยุคมาอยู่อันเดียว อันนี้คลิมเจคิม
มาแล้วอยู่มาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
อันไหน
ไอ้ตอกอะไอ้ตอกนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออนี่เอาดิ
เหี้ยแม่งเก่งเกิน
อะไรวะ
เวอร์เกิน
ดูไม่ออกเลย
เฮ้ยเรามา
เก่งนะ
อ้าวอาหลาเก่งแล้วเหรอ
เชื่อกูป่ะตอนแรกกูคิดว่ารูปนี้ด้วยตอนแรกดูจากไวป์สีอะ
เออตัวแรกกูก็เล็งอยู่นะ
อ้าวกูนึกว่านี้คนเดียวอ่ะ
ผมบอกแล้วผมเชี่ยวชาญการดูโมเสส
ใช่ตอนแรกผมก็คิดว่ารูปนี้
อะไรนะคุณเชี่ยวชาญอะไรนะ
เชี่ยวเชี่ยว
ผมบอกแล้วผมเชี่ยวชาญการดูโมเสส
คนยังไงครับผม
อ๋อผมทำงานกราฟิกครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใครอยากได้งานกราฟิก
เอ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่รับแล้วงานทำไม่ทัน
สไตล์ญี่ปุ่น
สไตล์ญี่ปุ่น
ไม่ใช่
หมายถึงงานกราฟิกเพื่อน
อ๋อ ใช่ใช่
อ๋อโอเค
โอ้โหนั้นแท็กเหนื่อยนะบอกไว้ก่อน
มึงจะออกจากเรื่องนี้ได้ยัง ไปกันต่อ
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้
สีคนละแบบวันนิดนึงอ่ะ
นิดนึงนิดนึงมันจอมันเพี้ยนนิดนึง
เออ อยากตอบเหมือนกัน
เอาเอาจริงนะตะกี้เกือบไม่ได้แล้ว
หมดแล้วอ่ะ
ถูกต้องครับ
มึงอ่ะ
มึงรีบๆเบอร์ดี้ดิ
ไหนดูคะแนนหน่อย
นี่พักครึ่งพักครึ่งพัก
โอ้โห
อ๋อพักครึ่ง
ครึ่ง
หักครึ่งซะแล้ว
นี่คือผ่าน
นี่คือมันขึ้นมาอยู่แค่นี้เหรอ มันขึ้นยังวะ
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ต้องตอบถูกทั้งเจ็ดเลยนะ
เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวถ้าไอ้นนท์ตบอีก3ข้อก็แซง
ใช่ไหม
เออ
มันเหรอ
แต่ถ้าไอ้นนท์ถ้าฟอร์มต้นเกมอ่ะมันจะถดถอยแล้วนะ
กูอ่ะจะไม่ตบอันไหนกูไม่มั่นใจกูจะไม่งั้นเดี๋ยวลงมา
ก็เห็นไม่ตอบกันสักทีกูตอบให้ไงจะได้ข้ามไปข้อต่อไป
โอเคมึงกดเร็วสุดเลยสัตว์
มึงรีบสุดแล้วไอ้ทะเลซัดสาดมึงอ่ะ
ยังฟังไม่จบเลย
เอ้า
กูตอนนี้กูจับทางได้นะอันไหนที่แม่งมันเสียงอ่ะต้องฟังให้ครบก่อนไอ้เหี้ยเยซูมาปุ๊บกู
ต้องค่อยๆ
ตอนแรกกูจะตอบคณะกวะเหมือนมึงเลยแล้วพอ
ไม่ตอนแรกเขาบอกว่ามีพอมีเรือแล้วกูเริ่มเอะใจแล้วไอ้เหี้ย
ทะเล มีเรือมีพระเยซู
มีคนเนอะอัครสาวกไอ้สัตว์
ไม่มีคน มีคนพายปะ
นี่ไงอัครสาวกไม่มี
ไม่มี
แล้วเยซูปุ๊บ
มึงต้องตั้งใจฟังเสียงจูเนอร์ดิวะ
ตั้งใจฟังหน่อยเฮียตั้งใจพากนะเว้ย ไป โอ้โห
โอ้โห
พ่อมึงเล่นเหรอ
เอ้ยใช่ปะ
เฮ้ย
เอา
เอาไม่ใช่เหรอเรียบร้อย
โอ้ย
The girl with pearl
นี่ไง
เดี๋ยว
earring
นี่ไงเอามุมมาให้
เออมุมมาแล้ว
มอง
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าดาวด้วยเห็นจุดๆอยู่
มองไม่เลย อะไรไม่เจอเดิมไม่ใช่
พิกเซล
มา
ผมกลับมาที่เดิมแล้ว
ยินดีครับยินดี
อะไรวะ
คนนะ
กลับมาที่ศูนย์
คน
และแล้วพวกแกก็กลับมาที่เดิม
เดิมประเด็นคือมันอยู่ตรงไหนวะ
ไหนจุดวะ
เป็นไง
ไม่มันดีมันเป็นเรื่อง detail เพราะว่างานปริ้นกับงานไฟล์มันคนละงานกัน
เออ คือ กูพยายามมองเว้ยว่าตรงไหนมันท้องฟ้าสีดำบ้างวะ
เอาไง มีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้
เออมี
เออ
สีดำเต็มหมดเลย
เนี่ยเต็มไปหมดเลยก็เลยลังเล
ที่มันดูทึบๆที่มันดูทึบ
ใช่
ข้อนี้ยากข้อนี้ยาก
ๆข้อนี้ยากข้อนี้ยากมึงเห็นหรือยังอันนี้กูกดง่าย
ใครจะไปคิดอ่ะกูนึกว่ากูเห็นสีขาวๆเป็นจุดๆอ่ะกูแบบท้องฟ้าว่ะไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นส่วนเดียวของไอ้ตรงนี้
ไปกันต่อครับ
ครับผม
เอากดผิด
เอา
อะไรวะ
กดผิด
อ้าว
กูกดผิด
ไปแล้ว
มึงทบไปเลยมึงไปจดไว้ก่อน
จัดแยกจัด
เดี๋ยวไปจด
เดี๋ยวมึงขึ้นกราฟิกเลยนะ
เอา
รีใหม่รีใหม่เลย
ย้อนกลับ
มึงอยากเล่นใหม่แหละ
อยากแก้ตัว
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
กดผิดกดผิดกดผิด
ตอนนี้ผมมี0 แต้มนะครับ โอ้โห
เฮ้ยฉายหยกอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยบาบิโลน
เอ้
เฮ้ย
เฮ้ยบาบิโลนจริง
ยวอลดิสนีย์
อะไรนะ
โอ้ว่ะ
วอลดิสนีย์
บอดี้
ไม่ใช่
มันใช่เหรอวะ
ไม่ใช่
ตอบถูก
เอา ว่ะ
พี่หยกมันไปไกลแล้ววะ
กูกำลังหาบ้านอยู่เลย
กูแย่งโซนนี้มึงหมดนะ
เออ
ไม่เราดิกูคนเดียวเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ใช่พี่ด้วยผมด้วย
เฮ้ยเท่ากันเท่า
โอเค
ผมด้วย
กัน เหลือกี่ข้อเนี่ย
ฉากนี้เต็มไปด้วยบทกวีและแผ่ความรู้สึกแห่งความเงียบสงบ
เอาแล้ว
ศิลปินได้วาดภาพฉากในห้องส่วนตัวขณะที่แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้อง โดยมีหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังถือจดหมายอ่านอย่างตั้งอกตั้งใจ
เชโด
เยโ
ฉากการเล่าเรื่อง
เนโด
ด
ถูกต้อง
เยด
เก่งจังวะ
กูยังไม่รู้เลยกูมองเลยไหนแดดวะ ไหนแดด
ผมเห็นห้องอยู่
เนี่ยกูแบบอ๋อนี่แดดแหละแดด
ไม่มันอยู่ในห้องไง
กูยังไม่ได้นึกถึงภาพเลยมันบอกว่าอะไรนะนักวาดกำลังวาดอยู่ในห้องคน
อยู่แล้ว
วาดผู้หญิงอยู่ใน
เดียว
มา
ผู้หญิง
ห้อง
ผู้หญิง
กำลังอ่าน
อ๋อ
อ่าน
จดหมายใน
อาจจะ
จดหมายไง
ห้อง
อยู่ตรงนี้
นี่ไงเขาอ่านอยู่
กูนึกว่าเขากูล้างจาน
จริง
เขาไปล้างจานอะไรตรงนี้
กูนึกว่าถักไหมพรม
เย็นหนักกว่ากูอีก
ข้อนี้ก็กดผิดแทนนะฟ้ากดใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันจะได้ไปลบคะแนนข้อที่แล้วไง
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ใช่
อัจฉริยะ
อัจฉริยะว่ะ
สุดยอด
ป้าผิดเลยอุตส่าห์ตอบถูก
แต่ถูกนะแต่ว่าอันนี้เพื่อคะแนนอันนี้เดี๋ยวอันนี้เอาออก
เพื่อคะแนนด้วยนะ
เออว่ะ
อุตส่าห์ถูก
หักลบกันหักลบกัน
โอเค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 
บือบือบือ
โหเศร้าว่ะเยอะตอบถูก
เศร้าของใจยูทูบ
เออ อันนู้นผิดแต่ถูก
เออขอโทษมันตกใจกูทำหลายอย่างกูต้องรันคลิปด้วยกูต้องกดแอปด้วย
ไอ้เหี้ยกูซึมเศร้าแล้วไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งดี
ศิลปินถ่ายทอดการเคลื่อนไหวของฉากผ่านลายพู่กันสั้นที่เน้นการเคลื่อนไหวต่อเนื่องของผู้คนในสวน
อืม
ปีแอร์ โอกุสต์ เรนัวหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งขบวนการอิมเพรสชันนิสต์ได้วาดภาพ
เฮ้ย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 
Danse at le Moulin de la Galette ขึ้นในปี
เฮ้ย
เฮ้ย
1876
งานเลอนัว
เฮ้ย
ตัวเฮ้ยมาแล้ว
ถูกต้อง
ซีกับเขา
อ่ะ
มาแล้ว
ชื่ออะไรนะลืมชื่อ
ได้
เลอนัว
เลย
อย่าถามกู
อ่านนะ
เอามึงอ่านเองอ่ะ
เออมึงอ่านนี่เมื่อกี้เอาดีๆเอาดี
มึงมีเหตุผลเดียวเหรอ
มีแค่นี้แหละ
มึงเตรียมมาแค่นี้ใช่ไหม
จะมาแค่นี้ ผมมั่วครับ
ชาวดัช
ชาวดัช
ต้นไม้ แสงดาว
เริ่มไม่กล้ากดกันละ
กูตอบ Starry Night ไปเลยเอาคะแนนกู
โอเค ถูก
เฮ้ย
เชี่ย
ก็แสงดาวตามชื่อภาพอ่ะ
เออแต่
อันนี้มันคือต้นไม้ใช่ไหม
เอาแค่ซีนกลางคืนอ่ะมันมีแค่ไม่กี่อัน
ใช่มันคือต้นไม้
อ๋อโอเค่
ใช
ตอบถูกโอเคกูต้องตั้งสติก่อนกดละ
กูกำลังคิดอยู่ว่าชาวดัตหมายถึงอะไร
เออกูไม่รู้แต่กูรู้ว่ามันคือต้นไม้เว้ย
ชาวดัตคืออะไร
มันมีในประวัติภาพอยู่
แต่ว่าอันนี้ชัดที่สุดคือแสงดาวแหละ
อ๋อโอเค
เออ โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรูปซ้ำอีกแล้ว
เฮ้ย
ก็ผมบอกแล้วลูกมันมีโอกาสกลับมาได้ใหม่ในโจทย์อื่นๆ
เชี่ยเขย่าซะกูแบบลังเลที่จะตบอ่ะ มันยากเกิน
เห็นหมวกกับตันอยู่
กูจำหน้าใครไม่ทำเลย
ล่าสุดมีคน recap มาแล้วให้ถูกแล้วนะมีคน recap ให้กูแล้วนะว่าอันนี้ตอบถูกอ่ะ
เออมีคน recap มีคน recap
มีคนเตือนมีคนเตือนระบบ AI
AI สริยะ
เออ
อัจฉริยะอะไรอัตโนมือ
อัตโนมือ
อัตโนมือจริงเนี่ยกูมานั่งกดมือเนี่ย
ฮะ
ฮะ
อันนี้มาแบบวุบวาบวุบวาบวุบวาบ
เชี่ยว่าจริง
โอ้โห
ฮึบ
ไหนวะ
เชี่ยว่าเกิน
มึงรู้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว ผมกดก่อนอ่ะผมกดก่อนผมกดไม่โดนอ่ะ
กดไม่โดน
มาอะไรตกโต๊ะเมื่อกี้
ตกตรงนี้
มันจะแค่เอื้อมไปแล้วอ่ะไม่ทำไม่ได้
ไม่เลย
ก็ว่าเกิน
มึงรู้แล้วนะเนี่ย
พี่นนท์เริ่มมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงกี่คะแนนแล้วเนี่ย
เฮ้ย หนึ่ง
ไม่ได้แล้ว
การใช้จานสีในภาพวาดนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นตัวแทนของแนวคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิต
โอ้โห
ความตาย และความกลัว
โห
ศิลปินใช้สีส้มเข้มและสีแดงเพื่อวาดภาพพระอาทิตย์ตกดิน
ฮะ
ซึ่งตัดกับสีฟ้าและสีเขียว
The
นะ
ที่หมุนวน
Scream
โอ
เชี่ย
้ ย
ถูกต้อง
เก่งเกิน
เฮ้ยเราหายไปนานแล้วนะ
กูได้แต้มเดียวอะ
ก็เขาบอกความกลัวจะเหลืออะไรอ่ะกูก็แค่พอเขาบอกพระอาทิตย์ตกดินอีส้มนี้มาแล้ว
เขาคนอื่นจะไม่กลัวบ้างเหรอ
ไปกันต่อ
ใครจะไปตามหยกทันวะเนี่ย
มีแต่กูต้องตอบผิดอ่ะ
โอ้โหโมเสสครับผู้เชี่ยวชาญโมเสสว่าไง
โห
เชี่ยใช่เหรอวะ
เจอ
เอาอันนี้แล้วกัน
เออน่ะกูว่า
ไม่ใช่
ไอ้
โอเค
ไม่ใช่
เชี่ยเรียบร้อย
กลับมา
เดี๋ยวนะมันมี
นี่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 
เออรูปนี้
อ๋อ
บอกแล้วมันดูวายสีได้
เอ้ามันขาว
เออ มันมีฟ้า
เออไปกู กูพูด
แม่งขาวหมดเลยไอ้เหี้ย
กูก็อยากตอบแหละแต่มึงเร็วไปอ่ะ
จริงๆเอาจริงนะกูอ่ะมีไม่อันนี้ก็อันนู้น
ใช่ไหม
ใช่
แต่กูจะตอบข้อนี้นะ
ตอนแรกผมก็คิดว่าสองอันนี้
ตอนแรกกูคิดว่าอันนู้นเนี่ย
เนี่ยผมเสียสละให้เอง
เรามีคนคอยลองอยู่
ไปกันต่อ
คุณน่าจะสูตรแล้ว
โอ้เอาเลย
เฮ้ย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 
โอ้ย
ไอ้นนท์
เฮ้ยเออ
ง่ายง่ายสุดแล้วข้อแจก
เหมือนอันนั้นไง
ดีๆนะมันมีสองอันที่แบบมันมีอันนี้กับอันเนี้ยคล้ายๆกันอยู่
ไม่คล้ายไม่คล้ายอันนี้มา
อ๋อ
ไม่มันเยอะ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 
ถ้วยไง เอออันนี้มันถ้วยไง
อ๋อ
แต่ถูกนะอันนี้
ดีนะไม่เห็นอันนั้น
อันนี้ถูก
อันนี้ถูกอันนี้ถูก
เออได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย AI confirm AI confirm
ซ่อมซ่อมซ่อม
เอาหน่อยเอาหน่อยแล้ว
เออกูอยากได้แต้มหมดเดี๋ยวรอดูอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้มึงให้มึง
แป๊บนึงนะกูไม่ได้นับมันอาจจะใกล้จบแล้ว
เฮ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น
เออกูว่างั้นแหละมาหน่อย
อุ้ยโยนได้แล้ว
อุ้ยโอ้โห
กูสตาร์ฟคิม
เก่งเกินเก่งเกิน
เก่งมาก
มันเด่นสุดแล้วในเนี้ย
เห็นคนส่งครับ อุ้ย
อย่าแย่งกันอย่าแย่ง
อุ้ย
ใครอ่ะใคร
กัน
เฮ้ย
มึงต้องซ่อมเลยป่ะอันนี้
ไอ้หมา
ต้องซ่อมต้องซ่อม go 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 go
กูจำได้ว่ามึงแย่งอยู่มึงแย่งแล้วมันก็มาแย่งไม่ได้อยู่อ่ะ
อ๋อ
AI เหรอ AI
ไม่คือภาพที่กูหันไปอ่ะกูรู้ว่ามีคนกดหันไปไอ้นนท์กดแต่ไม้ชี้ใครอ่ะ
ไม่
เอาไมมันกดเสร็จแล้วไง
กูตอบแล้วกูชี้เลย
มันกดเสร็จแล้ว
มาแล้วพี่ไม้มาแล้ว
อ้าวจบแล้ว
อ้าว
และผู้ชนะก็คือ
โอ้โห
โยกี ผู้เชี่ยวชาญด้านภาพโมเสส
เหี้ยไม่ค่อยดีเลยสัตว์
ก็
นะครับ
เราเดี๋ยวเจอกันครับ
กูไม่น่าเลยกูไม่อยากโดนเรียกผู้จัดการทั้งความโมเสกเลย
อ่ะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Art Frenzy ศิลปะสุดป่วนนะครับผมก็อย่างที่บอกไปคือเกมมันไม่ใช่แบบสำหรับแฟนพันธุ์แท้ศิลปะจ๋าๆแต่ว่าคือแบบมันแข่งกันเรื่องของความเร็วเรื่องการตอบคำถาม
ครับ แล้วก็สังเกตด้วย
การสังเกตนี่เป็นเลิศที่สุดเพราะว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยมันก็จะมีวายของมันมีเอกลักษณ์ของมันจริงๆมัน
สังเกต
ไม่ต้องใช้ความรู้ก็ได้นะเอาจริงๆแล้วอะ
ใช้ดวง
ไม่น่าใช่
นิดหน่อยแล้วกัน
นิดหน่อย
ไม่น่าใช่
นิดหน่อย
ก็มีประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครที่เห็นแล้วปุ๊บอยากลองเล่นก็ซื้อได้ทุกช่องทางของร้านบอร์ดเกมชั้นนำนะครับหรือถ้าแบบว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็ทักไปที่เพจ Ball and Boo หรือเพจ Boardgame Academy ได้เลยครับทั้งสองร้านเนี่ยเป็นร้านที่เขา collab ร่วมมือกันแล้วก็ผลิตเกมนี้ออกมาแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับจูเนอร์ได้ไปพากย์เสียงเกมนี้ด้วยครับขอบคุณครับ สำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้ครับก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง STAYgo ของเรานะครับผมแล้วก็อยากให้ติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่อง STAYgo ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมด้านล่างมีปุ่ม Super Thanks นะครับผมสามารถร่วมกัน support พวกเราได้นะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับผมชอบคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับถ้าอยากเห็นเราเล่นเกมอะไรก็ฝากคอมเมนต์กันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
เป็นโมเสก
แล้วพักกูด้วย โมเสกที่ตายดิ โมเสกตรงหน้า
ไม่ดี
แล้วมันก็ค่อยๆไล่ลงไป
เอาเทปดำแปะเฉย
รู้สึกแย่ว่ะแม่งผู้เชี่ยวชาญนั้นโมเสก
อ่ะกูอุตส่าห์ไม่ย้ำแล้วมึงเล่นตัวเองนะ